เอิร์ธเริ่มที่เอิร์ธแล้วกันครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้โหแสงมี
งานวันนี้ยังไงบ้างเธอ ฟัน อะไรนะ
ฮะ
ประเด็น
นี่ไงงานวันนี้ยังไงบ้าง
งาน มีคำถามงานลูกค้า
ครับ
Fun Check Make Sure
เขามีคัมภีร์งานลูกค้า
โอเค
ยังไงบ้าง
สำหรับงานวันนี้ก็มีชื่อว่า Fun Check Make Sure นะครับผมบอกเลยเป็น แคมเปญของ Sensodyne ครับก็รู้สึกดีใจที่ได้มาวันนี้เพราะว่าได้บอกต่อสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนด้วย
เออ
ใช่ครับ
งาน
เช็คให้ชัวร์ไม่ต้องกลัวเสียวฟันครับ
นี
เมื่อ่กี้เห็นกินกันโอ้โหแบบแต่ละอย่าง
ใช่คือเป็นการแบบคือจริงๆแล้วในงานเนี่ยจะมีให้ทดสอบในการว่าเสียวฟันไหมก็คือการให้
ใช่
กินไอติมแล้วก็กินแบบของเปรี้ยวของร้อนเนี่ยครับ
ของร้อนใช่ครับผม
ไอติมจะเป็นของเย็น
ก็จริงตอนแรกคุยกับพี่นิวว่า อย่าจริงจังนะเธออย่าจริงจัง นี่เกมแรกโอ้โหหมดก่อนใคร
ไม่ได้จริงจังไง ไม่แต่ว่าพอดีพี่อาร์ตพี่พิกรเนี่ยเขาบอกว่าแบบเราเป็นตัวแทนของชาวโลกไงในการทดสอบการเสียวฟันเราก็ต้องแบบทำให้ดูว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดเหตุการณ์จริงตอนนี้เรากินอย่างตะกละตะกามเนี่ยมันจะแบบเกิดการเสียวฟันไหมถ้าเกิดเราใช้ผลิตภัณฑ์
อ่า ครับ
Sensodyne แล้วมันจะรู้สึกไงเฮ้ยไม่เป็นไรใช่ครับ
ไม่เป็นไรเลยไม่มีอาการเสียวฟันใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ในฐานะของพรีเซนเตอร์ได้มาเจอแฟนๆวันนี้เป็นไง
ดีใจมากเพราะว่าทุกคนเห็นเขาใช้ ฮะ เห็นเขาใช้ product ของ Sensodyne รู้สึกว่าปลื้มใจมากเห็นเขาแบบ tag มาในโซเชียลอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเราเองอ่ะเราเป็นผู้ใช้จริงแล้วก็เป็นผู้ประสบภัยจริงๆก็คือแบบเรามีอาการเสียวฟันจริงๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
ครับ
ครับเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราดีใจที่มีคนใช้ product ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
อืม
ขอถามคำถามภาพรวมของงานนะคะ
ครับผม
โอเค ให้พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับสำหรับงานวันนี้ก็ผมรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มานะครับได้มา บอกต่อสิ่งดีให้กับทุกคนก็คือยาสีฟัน Sensodyne เนี่ยมีสูตรมีหลายสูตรมากอย่างเช่นผมเองเป็นพรีเซนเตอร์ของ line product Multi Care นะครับลดอาการเสียวฟันอย่างเงี้ยอย่างเช่นของพี่เตที่พี่เตตอนนี้คือป่วย อยู่ใช่
Sensitivity and Gum ใช่ครับผมแต่ว่าของพี่เตคือเขาเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับก็ของพี่เตเป็นเซนซิฟัน Sensodyne นะครับผม Sensitivity and Gum นะครับก็เป็นแบบลดการเสียวฟันเหมือนกัน
เหมือนกันนะครับ
แล้วก็ดูแลแบบตัวเหงือกตัวอะไรอย่างนี้ด้วยครับ ซึ่งภาพรวมงานวันนี้ก็รู้สึกว่าก็สนุกครับเหมือนแบบได้มาเจอแฟนๆแล้วก็เป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
สนุก แล้วเราก็มี pop-up ให้ทุกคนได้มาเช็คอาการเสียวฟันกันด้วยนั่นคือตรงด้านนี้เลย
ใช่
และสไตล์ของการกินของเรามันเสี่ยงอะไรกับพวกนี้ไหมเธอ
สไตล์การกินของพี่นิวเป็นไงบ้าง
จริงๆผมกินเป็นคนกินเยอะครับแล้วก็กิน
เชื่อ
เยอะกินอาหารค่อนข้างเร็วครับก็จริงๆก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาก็เราอาจจะต้องแบบเคี้ยวอาหารให้มันช้าขึ้นอะไรอย่างงี้
<laughs> ครับ ก็นอนกัดฟันด้วยเห็นบอก
ใช่นอนกัดฟันด้วย ใช่ใช่
ใช่ไหมเธอบอกคุณเมธี
ใช่ นอนกัดฟันเลยต้องใส่เขาเรียกว่าแบบ night guard หรือว่า
ไนกาด
splint ที่แบบเป็นตัวแบบ feel แบบอะคริลิกที่แบบครอบฟันเราแล้วทำให้มันแบบเวลานอนกัดฟันก็คือกัดอะคริลิกซึ่งอะคริลิกมันจะแบบมีค่าความแข็งที่มันน้อยกว่าฟันไงมันก็เหมือนแบบไปขูดเนื้ออะคริลิกแทนที่จะมาขูดเนื้อฟันเรา
ใช่ครับส่วนผมเองก็เป็น
เป็นวิศวะ
คนที่มีอาการเสียวฟันมาก่อนตั้งแต่มัธยมอะไรเงี้ยพอเราได้ลองไปหาหมอแล้วหมอเขาก็แนะนำให้ใช้ยาสีฟัน Sensodyne คือเป็นที่มันตรงจุดจริงๆคือยาสีฟันสูตรที่มันเกี่ยวกับลดอาการเสียวฟันจริงๆอย่างเงี้ยอาการเสียวฟันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ภายใน2 สัปดาห์เขาบอกว่าภายใน2 สัปดาห์
ใช่ครับ
อ่ะฝาก
งั้นฝากหน่อยค่ะ
ยังไงก็ฝาก Sensodyne ด้วยนะครับผมมีหลาย product มากอย่างที่ผมเองเป็นพรีเซนเตอร์ line product ของสูตร Multi Care นะครับผมอยากให้ทุกคนได้ลองใช้แล้วก็ลองเช็คฟันตัวเองดูว่ามีอาการหรือเปล่านะถ้ามีอาการต้องรีบแก้เลยนะครับผมฝากด้วยนะฮะ Sensodyne ครับ
อยู่ในงาน outing เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
อ่ะเริ่มเอาปิ้งก่อน
อ่ะ outing ก่อน
เป็นไงบ้าง
เต outing หรือเอาเตนะ
เอา
เอา
ถึง outing ก่อน
outing
outing ก่อนเป็นไงบ้างกับ
outing ก็จริงๆก็เมื่อวานในรายการไลฟ์เขาผมก็จะมีแบบพวกแบบภาพบรรยากาศภายในงานอะไรอย่างเงี้ยครับใครแบบยังไม่ได้แบบไม่ได้ดูภาพไม่ได้ดูอะไรก็แบบสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผมไลฟ์เขาก็จะแบบมีภาพเขาเรียกว่าแบบเป็นเบื้องหลังที่แบบมาจากทางทีมงานเองถ่ายเพราะไม่ได้แบบมีใครเข้าไปถ่ายใช่ไหมก็แบบมีของแบบเบื้องหลังเขาเรียกว่า
ใช่ครับ
exclusive แล้วกันแบบเป็นแบบถ่ายทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ถ้าถามว่าเป็นไงบ้างจริงๆก็สนุกตามธรรมเนียมของเราเนาะก็แบบ
ก็ปกติ
ก็มีการเดินพาเหรดนะครับอ๋อคือคอนเทนต์จะเริ่มตั้งแต่ตอนแบบเดินทางเลยคืออยู่บนรถบัสกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
เออ
ไปจนถึงเป็นพาเหรดแล้วก็จะมีแบบแบ่งสีแบ่งอะไรกันใช่ไหมครับปีนี้
ของพี่นิวอยู่สีอะไร
อยู่สีฟ้าเป็นยูเรนัสครับคือปีนี้จะแบ่งเป็นดาวเพราะว่าเป็น
ของผมอยู่
up and above ใช่ไหมมันก็แบบเป็นอะไรที่อยู่ข้างบนใช
ก็มองเห็นอยู่ข้างบนอะไรอย่างงี้ของผมเป็นอยู่สีส้มครับวีนัส
่ วีนัส
ซึ่งก็สนุกดีเวลาไปเที่ยว outing เราได้เจอแบบเพื่อนๆที่เราแบบว่าน้องๆที่เราไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยเช่นเด็กใหม่เด็กเก่าอะไรอย่างเงี้ย
สนุกครับ ใช่ อ๋อใช่เพราะว่าจะมีแบบเด็กใหม่มาแนะนำตัวด้วยอะไรอย่างงี้คือเราก็จะมีโอกาสได้แบบ
ใช่ครับ
คือบางทีอะเราทำงานกันเองจนแบบมีแค่ไม่กี่คนที่เจอกันวนเวียนวนเวียนจนแบบไม่ได้เจอน้องๆที่แบบเพิ่งเข้ามาหรือว่าอะไรอย่างงี้คือผมรู้สึกว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้แบบทำความรู้จักกับน้องๆเด็กใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่
ขิงกันเก่งด้วยเนาะแต่ละทีมอ่ะ
โอ้ยน่ากลัวมาก
คือจะมาขิงกันขนาดนั้นเนี่ยโอ้ทุ่มเทมาก
น่ากลัวมาก
เรื่องการแต่งตัว outing นี่คือแบบ
ทุกคนจริงจัง
โอ้ จริงจังยอมกันไม่ได้เลยจริงๆ
เออ
ยกเว้นนิว
จะเป็นนิวคือยังไงเอาแบบทีมปีนี้คือทีมมาลอยมา
ธีมนี้คือแบบอะไรก็ได้ที่ลอยอยู่บนฟ้าเพราะว่า
อ่า
up and above
อ่า
ใช่
ครับผม
ของคู่ของนิวเป็นยังไงลอยมายังไง
ของผมเนี่ยของเต้อะเป็นหน้าลอย
เอ
แต่หลายๆคนแบบ
ดูไม่ออกเหรอ
ไอ้นี่ดูไม่ออกเพราะว่าปกติ
แล้วแต่ผมดูออกนะ
แต่งหน้าลอยอยู่แล้ว
อ
ไม่ใช
ปกติห่น้าก็ลอยอยู่แล้วคนก็ดูไม่ออกก็ต้องออกมาเคลมตัวเองว่าเอ้ยนี่คือแต่งเป็นธีมหน้าลอยนะไม่ได้ตั้งใจทำให้หน้ามันลอยใช่
แล้วเราอ่ะ
ของผมแต่งเป็นท้องฟ้า
ท้องฟ้าเหรอ
จริงเหรอสกายเป็น
ใส่เสื้อสีฟ้าแล้วก็มีก้อนเมฆ
จบแค่นั้น
จบ
ง่าย
จบ
ส่วนของผมเป็นแต่งเป็นแสงอุษาครับ
อ่า
คือจะเป็นอนิเมะนิดนึงเป็นในเรื่องของนารูโตะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเฟิร์สกับมิกเป็นคนที่จะคิดอยากแต่งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่าไอ้มิกซื้อเลย
นารูโตะ แล้วแสงอุตสาหมันบินบนท้องฟ้ายังไงมันแค่วิ่ง
ก็ วับไปวับมาไงเรามองขึ้นไปอ๋อแสงอุษาอยู่ข้างบน
อ๋อ
feel นั้น feel นั้น
ก็แถไม่ได้เนาะ โอเค
<laughs> จะพูดอย่างนี้นะ
โอเคโอเค
ครับประมาณนี้
เราให้ใครที่สุดสำหรับปีนี้
สำหรับที่สุด
อะไรที่แบบเป็นกินรี
อะไรนะ
ให้ใครที่สุดที่สุด
ใครแบบว่าใครแบบที่สุดเลยสำหรับปี
จะเป็นของทีมงานครับ
ทีมงานใช่
จะมีทีมหนึ่งที่มันแบบแต่งเป็นไฟกินรีครับผมซึ่งแบบ
ใช่ เสาไฟกินรี
ถามว่าจะเสร็จเมื่อไหร่เอ้ยไม่ใช่ เสาไฟกินรีที่เป็นเสาไฟกินรีครับเป็นสีทองแต่งเป็นสีทองทั้งทีมคือปีที่แล้วอ่ะเขาแต่งเป็นในนี่เป็นภาพขาวดำเขามีทีมของเขาเป็นทีมแบบ
ครับ
production เขาจะแบบแต่งเป็นแบบ ทีมเขามันมีประมาณ9คนหรือ8 คนใช่ครับ
ประมาณ เขาชนะมาแล้ว2 ปีแล้วก็ปี่นี้เขาก็ชนะอีก
ใช ซึ่ง
อ่า
ปีที่ 3แล้ว
ก็คือแบบคือผมไปถามเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วก็คือ ของรางวัลเนี่ยได้รางวัลที่1นะ ครับ
เออรางวัลมันเยอะขนาดไหน
รางวัล มูลค่า 8,000 บาท
แค่นั้น
ใช่แต่ว่า
แต่ทุ่มไปล้านหนึ่ง
จ่ายไป 12,000 ตอนนี้คือขาดทุนสะสมมา 3-4 ปีแล้วก็คือขาดทุนสะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวรอไปที่กำไรก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาประกาศงบอีกรอบหนึ่ง
เออ
ใช่
แล้วในบรรดาศิลปินด้วยกันอ่ะเราให้ใครเป็นที่หนึ่ง
ให้ใคร
คู่ไหน
ถ้าความหลุดนะ
ความ
ให้
มาร์คปะ มาร์คปะหรือ
ยายมาร์กมัน
มาร์คพาคินมาร์คพาคิน
ห ลุดไปแบบ
หลุดโลกไปเลยทีเนี้ยใช่เพราะว่าเขาว่ามีความ
หลุดไปเลยอ่ะ
create อะไรเงี้ยเป็นซูเปอร์แมนที่อยู่บนท้องฟ้าแล้วอยู่แบบนานมากแล้ว
ใช
จนแบบเสื้อ่ผ้าขาดหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
เอาจริงๆเขาชอบแต่งอะไรแบบนี้แหละเพราะปีที่แล้วเป็นกอลัมน์
อ่า
อืม
ก็คือแต่งทีไรก็จำไม่ได้ทีว่าอันนี้คือมาร์ค
เอาดีๆทุกคนอ่ะมีแต่จะแต่งแบบเป็นเท่ๆหล่อๆแล้วนี่ฉีกมาทางนี้เลย
อ่า
ไป
เหมือนเขาค้นพบ
ทางตลก
นะทานหมูทาน
ถาโถม ก็ตอนแรกก็ นึกว่านายจะไม่พอใจนายชอบ
จอยเวอร์ ถึงขั้นกลับลง IG งงเหมือนกัน
คุณถาโถม
คุณขาด
ครับ
ไอ้นี่กันมากเลยสนุกสนานกันมากเลยคุณเตตะวันเลยรับไปเต็มๆความ
ใช่ ในวันน่าจะผมว่า
เออ
นี่ยังไม่ได้ไปอัปเดตครับเดี๋ยวเข้าไปอัปเดตเดี๋ยวเข้าไปรู้อีกทีครับแต่ว่าอาจจะเป็นแบบผมเดานะอาจจะแบบการเล่นน้ำเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบมีคนป่วยมีคนป่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมเห็นอยู่
อ๋อ พักผ่อนน้อย
เห็นเขาโพสใน IG Story ไข้37.9
อ๋อเตตะวันใช่ไหม
อ่า
ใช่ตอนนี้เห็นว่าพุ่งขึ้นไปทำนิวไฮนะครับ
ใช่
โทรหาเพื่อนยังโทรหาเพื่อนยัง
ดูไฮแล้วเหรอ
<laughs> เดี๋ยว
นิวโทรหาเพื่อนยัง
ได้ถามอาการเขาบ้างไหม
มีโทรไปแล้วครับแต่ก็ยังคุยรู้เรื่องอยู่ครับผมใช่
อ่ะ เรื่องอยู่ แต่
และปกติผมว่ารู้สึกว่าก็คือมีไข้ครับมีไข้แล้วก็มีแบบอาการแบบเขาเรียกว่าอะไรอาจจะติดเชื้ออะไรเดี๋ยวผมไปอัปเดตอีกทีหนึ่งใช่แต่ว่าเขาบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวรอให้ทางผู้จัดการนะครับเป็นคนตอบคำถามนี้ขอเรียนเชิญครับคุณแจ็คครับ
เออ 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 แต่ อ่า คุณแจ็คอยู่ไหน
ไม่มา
แต่วันนี้อาจจะหนาเป็นพิเศษ
ใช่อะไร
เพราะว่าเธอมาแทนเขาเธอ
มันจะหลุดหรือเปล่าเนี่ย
พร้อมมาเสียบเลย
เดี๋ยว
ตำแหน่งพรีเซนเตอร์
งงใช่มาเสียงไม่ใช่
มาเถอะ
ขายของ
มาผาดกันคือพอดี
เอ อ
ก็ถือว่าเป็นงานช่วยกันแหละ
เออ
เพราะว่าพอดีเพื่อนป่วยไหมเขาก็ถามว่าผมเดินบนลู่อยู่เลยผมเดิน
กำลังจะถามแกเลยถามว่าเตรียมตัวทันยังไง
บนลู่วิ่งอยู่เลยเขาก็โทรมาบอกว่าพอดีคุณเตตะวันป่วยครับมาแทนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมว่าได้ไปได้ครับ
แต่นิวก็ข้อมูลปึกอยู่เหมือนกันนะ
แน่นนะ
ใช
เออข้อมูล่แน่นมากเลยนะ
มีเวลากันไม่กี่นาที
เพราะ
มัน
ชั่วโมง
โชคดี
เตรียมตัวมาสัก3 ปีแล้วอ่ะ
เตรียมตัวมาดี
โชคดีครับโชคดีเพราะพอดีพี่ชายเป็นทันตกรรม
เออ
เออ
เป็นทันตแพทย์ไม่ใช่ทันตกรรม
การแข่งขันบนเวทีเมื่อกี้ก็ทุ่มเทมากเกินหน้าเกิน่
ใช
ตาพรีเซนเตอร์อีก
เขาบอกแล้วว่าเขาจะเป็นคนต่อไป
เป็นคนชอบกินไอติมครับเป็นคนชอบกินไอติม
คุณเตเขาต้องหวั่นๆแล้วไหมคะ
เออ
อะไรนะ
ถ้าเขาเห็น
หวั่นๆ
ก็ต้องหวั่นๆแล้วแหละ
เขาเห็นบนเวทีวันนี้
มันไม่หวั่นๆนะผมบอกแล้วว่าสั่นคลอน
พร้อมคุณนิวพร้อมจะสั่นคลอน
ใช่ไหม
อะไรนะ
พร้อมจะเป็นคนที่สาม
ไม่อยากพูดเองครับ
เรื่องกัน
แต่ถ้าติดต่อมาก็ยินดีนะ
กินดีครับยินดีเพราะว่าใน category นี้ยังไม่มี
ย้อนเข้าไปเรื่อง outing หน่อย หลาย ๆ คนโฟกัสหนุ่ม GMM ถอดเสื้อยังไงคะมันร้อน
นี่ไงคนนี้
อ๋อ
มากขนาดไหน
พี่ถอดพี่นิวถอดพี่นิวถอด
ผมอะเข้าไปอยู่กับเขายังไงก็ไม่รู้คือตอนแรกอะแค่ไปเล่นว่ายน้ำกันแต่ว่าพอดีเห็นโอมใช่ไหมโอมนี่แบบหุ่นแบบโอ้โหแน่นมากโอมจอร์จก็คือแน่นแล้วฟอส
จอร์จ เออ
โอมจอร์จฟอสอะเขาเดินเล่นกันอยู่3คนผมก็แบบเอ้ยพอดีก็เดินเดินไปปุ๊บอ่ะมายืนคุยคุยคุยสักพักหนึ่งฉลามเอสก็เดินมาโอ้โหทีนี้คือแบบมีแต่คนแบบโหด
เออ เออ ภูวินด้วยเอาภูวิน
ภูวินอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีแต่คนโหดก็
ครับ ก็เลยเออแบบถ่ายรูป
กลาย
เหมือนกับแต่ละคนฟิตมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะ
ไม่ทุกคนเขาแบบดูแลสุขภาพตัวเองอยู่แล้วครับ
พูดซะรู้สึกผิดเลยอะ
อ่านี่ไง
<laughs> ไม่เอิร์ธนี่
เออเดี๋ยว
เขาดีตลอดเวลาอยู่แล้ว
ก็ผอมลงผอมลง
ผอมลงใช่ไหมช่วงนี้
ได้เลยเพราะไม่ค่อยได้เล่นเลย
นิวว่าใครแซ่บสุด
ดิวคะขอ
ใช่นะ
นิวว่าใครแซ่บสุดของแต่ละคน
ใครแซ่บสุดเหรอครับจริงๆก็น่าจะหุ่นเตตะวันนะ โห นี่เขาแบบ
อะไรก็เตตะวันเตตะวัน
เราเห็นอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ไม่ไม่จริง
อ๋อ
ไม่จริง
เตตะวันเขาแบบอกใหญ่อกใหญ่ใช่ใช่
อกใหญ่มากวันๆเล่นแต่อกนะ
กินไก่ด้วย
กินไก่ใช่
เหมือนล่าสุดเหมือนแบบ
มีคลิป
มีคลิปที่เราถ่าย
หลุดออกมา ที่เราถ่ายอ่ะ
ไลฟ์ สดอ่ะ
ฮะ
เราไลฟ์สดแล้วแพนกล้องไปพอดี
นี่ก็ถ่ายเหรอ
ใช่เราถ่าย
เราเป็นคนไลฟ์
อ๋อใช่
เราไลฟ์ไงแล้วไปเจอกันกับ
อ๋อ
กล้องกว้าง
กันกับเตอ่ะ
อะไรนะ
กันกับเต
การกระเตยังไง
อันนี้เขาได้มาออกกันพูดอะไรกันบ้างหรือยังครับ
อันนั้น ยังเราในฐานะ
ยังนะครับ แล้วผมต้องพูดเหรอ จริงเหตุการณ์วันนั้นไม่มีอะไรครับ ก็คือพวกเราก็อยู่กันในห้องแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็พอดีเขาเรียกว่าไง ผมมาเล่นเกมกันอยู่แล้วก็อยู่ก็เขาพูดขึ้นมาว่าเอ๊ะอะไรเขาพูดว่า
มุมกล้องกว้างไหมวะ
เดี๋ยวกล้องเห็นหรือเปล่า อ๋อไม่เห็นใช่ไหมผมก็มาดิเล่นเกมอยู่บอกอ้าว ใช่ก็
ตกใจไหมเราตกใจไหม
จัง
พอหันไปพอดีอ่ะ
ตกใจที่เห็นแต่ไม่ได้ตกใจอะไรมากมายหมายถึงว่าจริงๆคือสนิทกันแล้วก็อยู่กันอย่างนั้นอยู่แล้วครับไม่ได้มีแบบ
เพื่อนกันเล่นอยู่กันเลย
feel แบบที่ทุกคนแบบพิมพ์กันอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ
แล้วเขาสองคนตกใจไหมพอเราหันไปพอดี
ตกใจกว่านี่
เป็นจังหวะช็อต
ใช่
feel ของเราเหมือนกัน
ใช่ก็เป็นไป shot feel ตัวเอง shot feel เขา shot feel ทุกคนจริงๆก็จริงๆก็ นั่นแหละก็ไม่มีใครผิดครับทุกคนเหมือนแบบ ก็สนุกเขาเรียกว่าเล่นเกม
เห็น
enjoy กันอยู่อะไรอย่างงี้ครับ
แล้วปกติหลังกล้องก็คือเป็น feel นี้อยู่เลย
อะไรนะ
หลังกล้องก็แบบเราเล่น
หลังก็เป็น
ไม่ปกติก็คือเล่นกันปกติคือด้วยความสนิทกันด้วยความอะไรอย่างงี้ก็คือเล่นกันอยู่แล้วใช่เดี๋ยวจะให้ทำกับเอิร์ธให้ดู
กันแบบนี้อยู่แล้ว อยู่กันมาหลายปีนะ เอาลองนี่เราดิ
ใจเย็นนะ
ใช่ใช่ใช่
เห็นคอมเมนต์ในแฟนคลับที่เขียนมาแล้ว
ก็มีคนทั้งเข้าใจไม่เข้าใจแหละเป็นปกติครับผมคือมันเหมือน เหมือนรูปหนึ่งรูปเราสามารถตีความได้แบบเป็นล้านล้านแบบอยู่แล้วครับแล้วแต่ใครจะแบบอยากจะแบบตีความยังไงได้แล้วแต่เลยใช่
แต่วันนั้นคือเขาเล่นเกมเหรอหรือเขาทำ
เล่นเกมกันอยู่ครับเล่นแล้วก็แบบ
เล่นกันสองคน
ไม่ใช่เล่นกันอยู่จริงๆเล่นกันอยู่3
อ๋อเล่นกันหลาย
สามคน
คน แต่ว่าอาจารย์พันธ์อ่ะคือเหมือนแบบเข้ามาผมไปคือตอนแรกลีฟเขาไว้อยู่ที่ห้องแล้วเขาก็แบบชวนเขามาเล่นที่ห้องด้วยอย่างเงี้ยครับ
เขาเก็บไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรเลยใช่
คราวหน้าเราต้องระวัง
อะไรนะครับ
ต้องระวังไหมหรือว่าไม่เป็นไร
ใช่จริงๆต้องตัวเองคือนิวก็มีความผิดด้วยหมายถึงว่าตัวเองไม่ได้ระวังหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไร เวลาไลฟ์เวลาอย่างงี้คือมันระวังคือต้อง เดี๋ยวแบบเห็น
เดี๋ยวเห็นต
เออ
<laughs> อะไรอย่าง
อน
เออ
งี้เออใช่ใช่ใช่ก็ต้องระวังครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ครับ